เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับผมกลับมาเจอกับผมกรเพชรยนต์อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมมารีวิวรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้เลยนะครับผมสดๆร้อนๆเลยนะครับตัวนี้เป็น Fortuner นะครับ สามจุดศูนย์ วี ทู Wheel นะครับผมโฉมปี สองพันสิบสาม นะครับมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์เนี่ย สามพัน ซีซี นะครับเป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo จาก Toyota นั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยว่าเรื่องของกำลังขับเคลื่อนนะครับสมรรถนะต่างๆนี้ต้องบอกเลยว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่อนข้างจะดีพอสมควรเลยนะครับตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบสาม ด้วยนะครับบางคนก็เรียกว่าตัวนี้เป็น Fortuner โฉมหน้าแชมป์นะครับก็ก็คือตัวเดียวกันนั่นเองนะครับตัวนี้เป็น Fortuner หน้าแชมป์โฉมปี สิบสาม นั่นเองวันนี้นะครับผมจะพาคุณลูกค้านะครับมามาไล่ดูนะครับภายนอกภายในนะครับว่าคันนี้ออปชั่นเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ตามผมมาเลยนะครับต้องเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าคันนี้ราคาไม่แรงด้วยนะครับผมในอย่างด้านหน้านะครับในตัวโฉมนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับกระจังหน้าตัวนี้เป็นหน้าแชมป์นะครับตัวนี้มีกันชนหน้ามาให้นะครับของ Carry Boy นะครับผมติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ก็ลงไปด้านล่างยาวอย่างนี้เลยนะครับไฟตัดหมอกมีให้ครบถ้วนแล้วนะครับอ่ากระจกมองข้างต่างๆตัวนี้เอาไว้ดูแบบว่าเบียดเบียดซ้ายเบียดหน้าอะไรเงี้ยก็ดูได้หมดเลยนะครับตัวนี้ก็มีจมูกอยู่แล้วนะในตัวโฉมนี้ก็จะเป็นตัวจมูกระบายอากาศที่เป็นในส่วนของตัวอินเตอร์คูลเลอร์ตรงกลางด้านบนนะครับก็ช่วยในการระบายอากาศลดความร้อนของเครื่องยนต์นะครับก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับไล่มาเลยนะครับนี่โฉมนี้ก็มาพร้อมกับตัวโป่งล้อซุ้มล้อแบบนี้เลยนะครับผมนี่ก็จะมีตัวปีกข้างมาให้นะครับมีโลโก้ของ Toyota ด้วยนะครับผมเบ้ารองมือจับนะครับโครเมียมหมดเลยนะครับที่ตรงหูช้างนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าเนี่ย ไฟเลี้ยวอ่าเรียกว่าไฟเลี้ยวนะครับผมเนี่ย สะดุดเท่านั้นนะครับผมนี่ตัวล้อแม็กนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กเดิมโรงงานเลยเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวแม็กเดิมแบบโรงงานมาอย่างนี้เลยนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับ ด้านบนก็มี rack หลังคาราวหลังคามาให้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวโลโก้ของเกรดรุ่นก็คือตัว สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี ก็คือตัวเครื่องยนต์ของเขานั่นเองนะครับเวนเทอร์โบรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับตัวเทอร์โบแปรผันในตัวนะครับผมอ่าโลโก้ Fortuner ตรงกลางนะครับ อ่าเกรดรุ่น V แล้วก็ วี เอส ซี นะครับระบบช่วยทรงตัวนะครับก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เปิดฝาท้ายมานะครับ ก็ภายในนี่แบบนี้เลยเนี่ยต้องบอกว่ารถเพิ่งมาใหม่ๆเลยนะครับกิ๊บๆเลยเนี่ยเพิ่งมาจอดเมื่อกี้นี้เลยนะครับรีบมารีวิวให้ดูก่อนใครเลยนะครับผมเผื่อมีลูกค้าท่านใดสนใจนะครับจะได้จับได้จองคันนี้เนี่ยเดี๋ยวจากที่รีวิวเสร็จเนี่ยผมก็จะนำจะนำไปปรับสภาพแล้วนะครับทำการปรับสภาพให้พร้อมขายพร้อมใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่าไล่มาเลยนี่ด้านข้างก็ลักษณะประมาณนี้นะครับอ่ามาดูภายในกันบ้างดีกว่าเป็นยังไงนะครับผม อ่าเปิดเข้ามานะครับภายในตัวนี้ก็จะเป็นโทนเบสนะครับผมเป็นโทนเบสนะครับเป็นก็แผงคอนโซลต่างๆเนี่ยพาดูเลยนะครับตัวนี้นะครับกระจกปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้าแล้วนะครับปรับตำแหน่งไฟหน้าสูงต่ำได้นะครับปรับความสว่างของตัวไฟหน้าปัดได้ นะครับผมตัวนี้สถานะแจ้งเตือน Security ก็มีให้ปกติอยู่แล้วนะครับแผงคอนโซลด้านขวาควบคุมเนี่ยก็จะเป็นออโต้กระจกในบานคนขับบานเดียวที่เหลือก็เป็น standard นะครับผมตัวบานคนขับจะเป็นสองแก๊กนะครับก็จะเป็นลายไม้สีดำด้วยนะตัวแถบที่เป็นตัวแผงควบคุมตรงนี้นะครับตัวเบาะก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมมีมาให้ครบถ้วนนะครับอ่าขึ้นมาเลยนี่ พวงมาลัย multifunction นะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม cruise control มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าตัวระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินั่นเองนะฮะมีมาให้เรียบร้อยนะครับไฟหน้าไฟหน้าออโต้นะครับผมนี่ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ กลางคืนเนี่ยติดเองนะกลางวันก็ดับเองได้นะครับผมอ่าเป็นระบบไฟหน้าออโต้นะครับเปิดปิดอัตโนมัตินะฮะส่วนตัวหน้าจอนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอมัลติมีเดียพร้อม navigator นะครับผมมีแผนที่นะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะใส่พวก ยู เอส บี อ่าเป็นแฟลชไดรฟ์หรือว่าเป็นแผ่น ดี วี ดี อะไรต่างๆก็ทำได้เหมือนกัน เอ เอ็กซ์ ต่างๆก็ทำได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าพอร์ตของเขาจะไม่ได้อยู่ในนี้นะครับพอร์ตเขาอยู่ข้างล่างนะเราจะเชื่อมต่อเลยพอร์ตจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่พอร์ตเขาจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มาเปิดเสียบได้นะครับตรงนี้ก็เป็นพวกอ่าแอร์หลังนะครับอ่าแล้วก็ traction control นะครับตรงฝั่งขวานะครับระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับผมมีมาให้เรียบร้อยนะครับ แอร์อัตโนมัตินะครับครบถ้วนเลยนะครับเกียร์ก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับผมเนี่ยก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับตัวแผงต้องบอกว่าภายในเนี่ยก็เป็นโทนเบจก็ดูสว่างตาดีนะครับแล้วเหมือนคันนี้เนี่ยจะมีจะมีเหมือนกล้องบันทึกมาให้นะเหมือนกล้องบันทึกภาพด้านหน้าเป็นอยู่ในในแบบว่าที่เป็นอยู่ในกระจกมองหลังอ่ะอ่ะมันก็จะเป็นแบบทันสมัยหน่อยนะครับผมเนี่ยครับก็ครบถ้วนนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นไงไปดูกันดีกว่านะครับผม ในสองตัวเครื่องยนต์นะครับผมตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะครับหรือว่า สามจุดศูนย์ ตามชื่อรุ่นเลยนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo จาก Toyota นะครับก็ได้เรื่องของตัวกำลังขับเคลื่อนนะครับผมสมรรถนะต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าตอบสนองค่อนข้างจะเร็วนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับระบบความปลอดภัยต่างๆ เอ บี เอส ต่างๆก็มีมาให้ครบถ้วนหมดแล้วนะครับโครงสร้างโดยรวมเนี่ยเดิมทั้งหมดเลยนะครับคันนี้รถสวยเดิมไม่เคยมีประวัติการชนหนักจมน้ำย้อมแมวได้ทั้งสิ้นมาก่อนนะครับผมลูกค้าสามารถมาดูรถตัวเองได้เลยนะครับอยู่ที่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับผมถนนเสรีไทยนะครับผมเต็นท์เราเดี๋ยวจะตั้งอยู่ในซอยเลยนะครับสามารถมาดูได้ทุกวันนะครับผมเรามีรถที่เลือกมากกว่าสามร้อยคันในจอดเรียงเป็นตับไปยันนู่นเลยนะครับผมหากลูกค้าสนใจนะครับนี่คันนี้เลยนะครับในตัว Fortuner นะครับ สามจุดศูนย์ วี นะครับ สองพันสิบสาม ขับสองคันนี้นะครับรถเข้าใหม่ของเราตัวนี้จะมีค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมกลมๆเลยนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับตัวโฉมนี้นะครับผมหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อกรพยนต์ได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า สอง สอง หก เจ็ด ศูนย์ นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับสามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะครับผมหรือว่าลูกค้าสนใจรุ่นอื่นๆก็สามารถทักไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามกรพยนต์ได้เลยนะครับก็ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะครับแล้วโอกาสหน้าผมจะกลับมาในรถรุ่นไหนอีกนะครับคอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้เลยนะครับแล้วโอกาสหน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับ